Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคมนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศาสตร์จีนนะ
ครับผม ครับผม
ก็จะได้ทานขนมเข่งขนมเทียนกันเยอะแยะมากมาย
ครับ
แถวออฟฟิศเรามีไหมอ่ะ
นะตอน มีครับอันละ 5 บาทนะ
น่าจะมี
5 บาท
อันละ 5 บาทคู่ละ
ครับผม
ไม่ได้มีแจกฟรีใช่ไหม
15 ไม่มีครับติดต่อได้ที่ผม
เอาเลยครับ
ครับ
<laughs> อ่ะวันนี้อยู่ผมป๊อกกี้ครับ
ผมอบชัยครับ
ต้นแมแคนครับ
ครับเรามีผลฟุตบอลเมื่อคืนนะครับแล้วก็ข่าวสารดีๆมาเช่นเคยครับเริ่มที่ผลฟุตบอลครับเมื่อคืนนี้ครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็เพลย์ออฟนัดแรกนะครับผมคู่ที่น่าสนใจครับก็มีด้านของ
รอบเพลย์ออฟ
PSV Eindhoven ครับเมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับด้านของ AC มิลานไป1-1นะครับผมแล้วก็นัดหน้าครับเล่นที่บ้าน
อืม
AC มิลานนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมโอลิมปิกลียงนะครับผมวันนี้เปิดบ้านผมก็โอ้โหถือว่าเสียหายครับ
สุดความคาดหมาย
แพ้ทางด้านเรอัลโซซิดาดไปครับถึง
จากสเปน
0-2เลย
ครับ
นะ
ครับ
นัดหน้านั้นต้องไปยิงในบ้านเรอัลโซซิดาดถึง
แย่แล้ว
3-0 นะถึงจะเข้ารอบนะ
ครับแย่แล้วงานหนักเลยครับ
ก็ว่ากันไปนะครับส่วนคู่อื่นไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ Rakball.net นะครับ
ครับผม
มาที่ข่าวของผมก่อนนะครับวันนี้เราเริ่มที่ข่าวฟุตบอลไทยก่อนดีกว่าครับหลังจากที่เป็นประเด็นนะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงแล้วครับสำหรับโทษนะครับของด้านของชนาธิปแล้วก็มิเชลินี่นะครับผมที่โดนใบแดงนะครับก็โดนปรับ
อืม
8,000 บาทแล้วก็โดนโทษแบน2นัดนะครับก็ล่าสุดนะครับผมเสเช่นะครับเช่ตุ้มนะครับผมพลตรี
ครับ
ครับ
นะครับผมชินเสนนะครับผม
สมาคมผู้ตัดสินในประเทศไทย
ก็ออกมานะครับผมดูเทปย้อนหลังแล้วนะครับผมก็ออกมาตัดสินเรียบร้อยนะครับก็ยกโทษนะครับใบแดงนั้นออกไปนะผมก็
ครับ ครับ
คาดเป็นแค่ใบเหลืองพอนะครับโทษปรับแล้วก็โทษ โดนแบนนั้นก็ไม่มีผลนะครับผมก็ทำให้ทั้งสองคนครับทั้งชนาธิปแล้วก็มิเชลนี่ก็จะกลับมาช่วยต้นสังกัดได้ในวันนี้นะครับผมที่จะมีไทยพรีเมียร์ลีกเตะต่อนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งบางกอกกล๊าสแล้วก็
ครับ อืมครับผม
BC เทโรแล้วกัน
ใช่
นะครับ ไม่โดนอะไรเลยครับผม
ไม่โดนอะไรครับ
อ่ะมาที่ข่าวอื่นบ้างครับคุณอบเชย
ครับมากันต่อที่ข่าวของลิเวอร์พูลนะครับทีมขวัญใจ
ลิเวอร์พูล
ครับผม
มหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับสมหวังในการซื้อตัวไม่ใช่ซื้อตัวยืมตัวครับผมอาลีซิโซโก้นะครับแบ็กซ้ายจอมลุยชาวฝรั่งเศสวัย20
ครับผม
ปี
ครับ
มาจากบาเลนเซียนะครับมาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาล
ครับ
นับเป็นผู้เล่นรายที่5ในทีมแอนฟิลด์ของซัมเมอร์นี้นะครับต่อจากชิโมมิโยเล่โคโลตูเล่แล้วก็ยาโกอาร์ปาแล้วก็หลุยส์อัลเบโตนะครับก็เป็นรายที่ 5
ครับผม เสริมแรก
ครับ
เหมือนกัน
นะ
แต่ก็ต้องผิดหวังไป1ราย
เกือบจะได้รายที่6แล้ว
ใช่ยังไงคือวิลเลียนนะครับ
นะ ครับผม
เมื่อมีรายงานข่าวว่าวิลเลียนกองกลางบราซิเลียนวัย25 ปีของทีมอันจิมาคาทาร่านะครับ
ครับผม
เดินทางเข้าไปตรวจร่างกายกับฮอตแนมฮอสเปอร์ แทนที่ไปลิเวอร์พูลครับเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่ามีใจให้ลิเวอร์พูลมากกว่า
นะครับ
ครับผมแล้วก็
ทีมอื่น
นะ
ลิเวอร์พูล
ก็ยื่นแล้ว
ครับผม
ใช่
แต่ข้อเสนอไม่บรรลุข้อตกลงกัน
ไม่น่ามา
ตามจริงก็ยื่น30 ล้านแต่ว่าในข่าวก็บอกว่า26
อืม
ล้าน
ไม่ถึงแต่ว่าสเปอร์ยื่น30ล้านปอนด์
ครับผม จ่ายเต็ม
ใส่เต็ม
จ่ายเต็ม
ราคาครับ
1,500 ล้านบาทนะครับ
ครับผม
นับเป็นนักเตะรายที่5ของทีมไวท์ฮาร์ตแลนด์เหมือนกัน
นะ
ก็ต่อจากใครอะโรเบโตโซดาโดนาเซอร์ซัตลี่นะครับไอเตียงกาปูเอแล้วก็เปาลินโยนะครับ
เสริมแหลก ครับ อืม อืม
ครับ
รวมค่าใช้จ่ายที่ใช้งบไปแล้วในซัมเมอร์นี้90ล้านปอนด์
โอ้โหสุดใหญ่
สำหรับสเปอร์
4,500 ล้านบาท
ครับผม
สเปอร์ชอบแปลกเลยนะพูดถึงนี่ถึงเจ้าตัวย้ายไปอยู่อันจิได้แค่ฤดูกาลเดียวเองนะ
ครับผม เออ
ย้ายจากชัตเตอร์โดเนตไปอยู่อันจินะสุดท้ายก็
ใช่
ลงเล่นไม่กี่นัดด้วย
มาสเปอร์
ครับ
ใช่แล้วก็มาทีมใหญ่ๆดีกว่านะ
ครับ
เออ
มาหาประสบการณ์ดีๆนะ
ใช่ครับผม
อ่ะ มาที่ข่าวอื่นบ้างครับคุณต้น
ครับข่าวผมนะครับเป็นข่าวของนี่เลยปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดขยายสัญญาให้กับมาโกเวลติ
ครับผม
อืม
กองกลางดาวรุ่งชาวอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยสัญญา1
อืม
ปี โดยเจ้าหนูวัย20 ปีก็จะมีสัญญาร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมงไปถึงฤดูกาล
ครับผม
อืม
2018 ก็ตกเป็นข่าว
หลายทีม
กับหลายทีม
นะเขาก็ทำผลงานได้ดี
แต่สุดท้ายแล้วก็ ครับผม
นะในชุด U21 ปีนะ
ครับผม
อืม
ของอิตาลีนะสุดท้ายก็อยู่ปารีสต่อดีกว่า
ครับ ครับผมนี่เลย
อืมฝาก ใครอยู่กับทีมเก่า
ครับผมครับอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวมหากาพย์อย่างแกเรตเบล
นะอ๋อ
ก็ล่าสุดนะครับมีข่าวบอกว่าราชันชุดขาวก็จ่อคว้าตัวไปร่วมทีมแล้วนะครับ
ครับผม
ก็หลังจากที่วิลเลียมมา
นะ มาแล้วนะก็
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนแล้วล่ะเขาบอกนะจะแทนได้มากน้อยแค่ไหน
เอ๊ะ มันเข้าเขามากเลยนะเมื่อกี้งบเสริมทัพไปเท่าไหร่นะ90ล้านปอนด์
อืม
ครับนี่
อ่า
เรากำลังจะได้เงิน90ล้านปอนด์ขึ้นมา
โอ้โห
93 ล้านปอนด์ครับพ่วง
เอ้ย อันนี้
เห็นไหม
กับ
มัน
โคเอนทาว
มันได้ฟรี
มันคล้ายๆกันยังมันคล้องกันยังไงไม่รู้นะ
ครับผม
เหมือนกับสเปอร์มันจะควักเงินออกเลย
ก็ ล่าสุดนะครับมีข่าวบอกว่าราชันชุดขาวริวมาดริดก็จ่อคว้าตัวแกเรตเบลไปร่วมทัพด้วยค่าตัว93ล้าน
อืม
ปอนด์ร่วมกับโคเอนทาวอีกพ่วงมาอีก1 ตัว
อืม โอ้โห โอ้โหได้นักเตะแบ็กซ้าย
โอ้โหได้นักเตะมา ครับผม
เพราะวันนี้นะครับคาดว่าโคเอนทาวน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่7ล้านปอนด์
อ๋อ
ก็รวมกับ93ล้านก็เป็น 100ล้านปอนด์
100ล้านปอนด์พอดี
โอ้โห
นะ
สุดยอด
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
ก็ต้องติดตาม
แล้วสเปอร์จะยอมรับ
ติดตาม
นะแต่เขาบอกว่าเตรียม
หรือเปล่าประเด็น
เร็วๆนี้
อืม
ที่จะปิดดีลแล้วแหละว่าอีก2 อาทิตย์ก็จะปิดการซื้อขายนักเตะแล้ว
ครับผม ครับผม
นะก็ว่ากันไปต้องติดตามครับมหากาพย์สำหรับเกเรตเบล
ครับ
ลูนี่และโซเลส
<laughs> ซัวเรสกับลูนี่ก็น่าจะนั่นแล้วแหละเงียบแล้ว
เงียบๆแล้วเขาเงียบๆแล้ว มันเป็นเกเรตเบลคนแรก
เหลือคนเดียวละ
อ่ะมาพรีวิวกันบ้างนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมวันนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับผมให้พรีวิวกัน2คู่นะครับผมคู่แรกครับก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ที่ยกนะจากวันความต้องเป็นนัดที่3นะ
ครับ
อืม
ครับต้องมาแข่งในนัดนี้นะครับผมนั่นคือเชลซีพบกับทางของแอสตันวิลล่านะครับผมนะวันนี้เชลซีครับก็จะเล่นในบ้านนะครับเปิดรังรับการเยือนของแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่านั้นประเดิมได้สวยงามมากครับผมเอาชนะอาร์เซนอลมาท่วมท้นเลยครับ
ครับ บุกชนะ
3-1 ส่วนเชลซีเล่นในบ้านก็ชนะฮัลซิตี้มา2-0ครับ
ครับผม ครับผม
นัดนี้ก็จะเล่นในบ้านอีกครั้งครับเชลซีครับผมก็นักเตะขุมกำลังนั้นพูดถึงว่าเต็มสูบครับก็จะมีที่
ครับ
บาดเจ็บนิดหน่อยนะแต่ก็ต้องรอลุ้นวันนี้ครับนั่นคือดาวิดหลุย
อืม
นะครับผมว่าจะได้ลงหรือไม่ครับถ้าไม่ได้ลงก็คงอาจจะได้อีกทีก็คือนัดแมนยูครับคุณเอาคุณอบเชย
เป็นอะไรครับ
คุณอบเชยอาการไม่ค่อยดี ก็ไม่ค่อยสบายนะแล้วก็อีกคนหนึ่งครับส่วนแอสตันวิลล่าครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานด้านของเนธานเบเกอร์นะครับผมนะส่วนตัวอื่นนั้นเต็มสูบเหมือนกันทั้งคู่นะหลังจากที่
ครับ ครับ
<coughs> ทำผลงานมาได้ดีนะสำหรับคู่นี้นะครับผมก็จะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับผมก็ทางช่อง CTF นะครับ Stadium 1นะ
ครับ
คู่นี้นะครับผมนะวิเคราะห์โดยรวมแล้วนะครับเชลซีในบ้านพบกับวิลล่าถือว่าสูสีนะแล้วว่าเชลซีต้องมีเกมการสัตวันจันทร์อีกเป็นการนะครับวิลล่าก็มีนะวิลล่าเจอลิเวอร์พูลนะนัดต่อไปสำคัญทั้งคู่นะแต่คู่นี้ครับผมให้เชลซีชนะ
ครับ ครับ
2-0
เชลซีเกมแรก
ครับผม
อืม
ก็ได้เห็นแล้วว่าการประสานงานทีมเวิร์คของทีม
อืม
เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ขณะที่สิงห์บยอง
อืม อืม
ก็ไม่ธรรมดานะครับผลงานบุกไปเอาชนะอาร์เซนอล
ครับ อาร์เซนอลอืม
พาลังเอเมเรสนะครับ
ครับ
อืม
ก็ ดูแล้วตัวผู้เล่นวัดตัวกันผู้เล่นก็
เชลซี
สิงห์บูเหนือกว่าแล้ว
ครับ
กว่า
ก็ได้เล่นในบ้านเสียงเชียร์ต้องได้เปรียบเสียงเชียร์ด้วย
เล่นในบ้านด้วย
ครับผม
งานนี้ผมให้เชลซีชนะด้วยครับ 2-1
เท่าไหร่
ครับผม
2-1 เสียประตูลูกนึงนะฮะ
ครับผม ครับ
ครับก็ผลงาน10นัดหลังสุดก็ วัดกันที่เชลซีนะครับเอาชนะ ไป ได้5ครั้ง
อืม
ส่วนแอสตันวิลล่าชนะ3ครั้ง
อืม
เสมอ2ครั้ง
อืมสูสี
ผมก็ว่าให้เชลซีเฉือนลูกเดียวครับผม
ชนะนะ
ครับ
ครับ
เซฟสกอร์ครับ
จะบอกว่าเสมอก็ได้นะไม่ต้องเกรงใจ
ผมให้ ภาษีเชลซีอะ
เดีกว่านะเพราะว่าดูด้วยกับขุมกำลัง
ครับ ครับผม
นะยังไงก็ต้องรอติดตามครับอีกคู่หนึ่งนะครับผมเป็นฟุตบอลนะครับผมในสเปนนะครับผมก็เป็นฟุตบอลซูเปอร์โกปาสเปนครับก็เป็นการเจอกันระหว่างแอตมาดริดกับบาร์เซโลนาครับเป็นนัดแรกครับเล่นในบ้านแอตมาดริดก่อนก็ทั้งคู่นะครับก็ถือว่าเต็มสูบเลยครับโดยแอตมาดริดนะก็
ครับผม
จะไม่มีทางด้านของบิยานะครับผมยังไม่ฟิตนะครับส่วน
ครับ
ตัวอื่นนั้นเต็มที่ครับบาร์ซ่านั้นก็ไม่ต้องพูดถึง
คอต้าแน่นอน
บาร์ซ่าก็ไม่ต้องพูดถึงครับเต็มที่เช่น
ครับผม
ครับผม
เดียวกันเต็มสูบครับนัดนี้นะคู่นี้ครับผมให้ เสมอก่อนดีกว่า นะผมให้เสมอก่อนในบ้านแอตมาดริดเสมอกัน
อ่ะ
0-0
โอเคผมให้บาร์เซโลนาชนะแล้วกัน
เท่าไหร่ครับ
2-0 ครับ
2-0 ครับ
ครับผม ก็บาร์เซโลนาแหละใน2-1
เออ
2-1 นะ
ครับเพราะว่า ดูจากภาษีแล้วผู้เล่นดีกว่าแน่นอน
ดูจากฟอร์มนัดล่าสุดยิงไป 7-0 เนี่ยผมว่าจะไม่รอดอ่ะ
<laughs> ครับผม
นะโอ้แต่แอตมาดริดก็ชนะเซบีย่ามานะ 3-0 นะไม่เบา
ครับ
เออ
นะ
เออ
นะก็ต้องรอดูกันไป
ดูกันไป
ครับ
นะโอเคผมหมดเวลาเรา3คนแล้วครับอย่าลืมครับส่วนโปรแกรมอื่นนั้นมีเตะเยอะเลยนะหลายลีกครับไทยพรีเมียร์ลีกอะไรเยอะแยะนะไปดูได้ที่เว็บไซต์
ครับ ครับ ครับผม
rakball.net นะวันนี้คงหมดเวลาพวกเรา2คนแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
รักบอลไลฟ์สวัสดี
รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.